NotebookLM สำหรับเจ้าของธุรกิจที่เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นกลยุทธ์ได้นะครับ ใครที่ดูรูปภาพเนี้ยก็อาจจะเริ่มสังเกตแล้ว จากข้อมูลเยอะๆ รวมข้อมูลแล้วเป็น strategy นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะทำยังไงด้วยการใช้ NotebookLM ฟรีด้วยนะฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับ AI พารวยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ NotebookLM สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ เปลี่ยนข้อมูลให้เป็นกลยุทธ์ได้อย่างง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่าคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอที่สอนใช้ NotebookLM นั่นแหละ แต่จะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอ่ยใครที่เป็นคนที่ทำธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าคลิปวิดีโอเนี้ยจำเป็นมากสำหรับทุกคนนะครับ ข้อมูลในชุดนี้นะครับเขาเรียกว่า raw data นะครับ unstructured data คือข้อมูลกระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับ เราจะทำยังไงค่อยๆ เอามาเป็น Insight ให้กับธุรกิจของเรา แล้วก็เข้าไปสู่ในเฟสการวางกลยุทธ์นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า NotebookLM ตัวนี้สามารถทำได้แล้ว แล้วก็ใช้ฟรีด้วยนะฮะ ที่สำคัญคือสไลด์อันนี้ก็ทำจาก NotebookLM นะครับ ด้านล่างขวา ถ้ามีใครสังเกตนะครับ ซึ่งปัญหาของธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มี AI ทุกคน แต่มันคือการคิดที่มันไร้ประสิทธิภาพ เพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดสินใจช้านะครับ หรือการทำงานซับซ้อนทำเรื่องเดิมๆ ไม่มีระบบเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนตัวผมเองเจอเยอะมากนะครับ คือเวลาที่เราต้องการทำขายสินค้าหนึ่งนะครับ แบบไวๆเลยเนาะ ขายสินค้าสักอย่างหนึ่งโห มันเยอะไปหมด แล้วไม่รู้ว่ามันอันไหนจะขายดีไม่ดีอะไรยังไงนะ สุดท้ายเราก็ต้องไปแอบดูว่าช่องไหนเขาขายอะไรแล้วเขาขายดี หรือไปดูแพลตฟอร์มที่เขารวมไว้แล้วว่า ตอนเนี้ยแอปดำหรือแอปส้มเนี่ยขายอะไรดี มันคือการรวมข้อมูลกระจัดกระจายและวิเคราะห์ทำให้เหลือแค่ที่เดียวเพื่อให้เราไปดู ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับผม การตัดสินใจที่ล่าช้าเนี่ยต้องบอกว่ายิ่งข้อมูลเข้ามาเยอะเนี่ยจะทำให้เราตัดสินใจได้ช้ามาก ไม่มั่นใจว่าอันไหนมันจะ work อันไหนมันจะปังถูกต้องไหม หรือการทำงานเรื่องซ้ำซ้อนทั้งที่เราควรรวมข้อมูลทุกอย่างมาไว้ในที่เดียว แล้วก็เราดู แต่กลายเป็นว่าเราต้องไปดูแต่ละที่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 วนอยู่อย่างนั้นแล้วก็มาสรุปสรุปสรุปใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ซึ่งใน part เนี่ย NotebookLM จัดให้หมดนะครับ ตั้งแต่รวมข้อมูลเลยจนแบบสรุปข้อมูลเป็น Presentation นะฮะ จัดให้เต็มเหนียวนะครับ ต้นทุนหรือซอสของธุรกิจของคุณเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้หรือทุกบริษัทมีหมด หรือทุกคนเนี่ยมีหมด มันคือเรื่องของยอดขายนะครับ เรื่อง feedback ลูกค้านะครับ เอกสารหรือคอร์สคู่มือในการทำนะครับ ทุกบริษัทหรือทุกธุรกิจ เขามีอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นทรัพย์สินของตัวเองนะครับ เพียงแค่เราเอาพวกนี้อัปโหลดลง NotebookLM จบ จบยังไงเดี๋ยวเวิร์กช็อปทำให้ดูนะฮะ เอาลงไปเลยนะฮะ มองว่าอันนี้อาจจะเป็นแฟ้มรวมทุกอย่างของเรานะครับ โยนลงไปให้ NotebookLM จัดการ และ NotebookLM เนี่ยจะเป็นคนคอยที่สรุปผลทีเดียวเลยนะครับ ทุกธุรกิจทำได้เหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้ มันคือความจริงที่จับต้องได้คำพูดนี้ไม่เกินจริงเลยทุกคน ความจริงที่จับต้องได้คือยังไง ใครเคยเจอปัญหา generative chat นะครับ generative AI มันเดาออกมาแบบไม่มีมูลสารหรือไม่เข้าใจบริบทของธุรกิจของเรา มีใครเคยเป็นไหม มันเอาจากข้อมูลที่เคยฝึกฝนมา เพราะว่าไปอ่านจากข้อมูล Google นู่นนี่นั่นทำให้มันตัดสินใจพลาดในทางธุรกิจของเรานะครับ ความผิดพลาดหนึ่งครั้งเนี่ย มันมีราคาแพงนะครับ กับการที่เราใช้ AI เพียวๆอะ ChatGPT Gemini หรืออะไรก็ตามนะครับ เราใช้โดยที่เราไม่ให้ข้อมูลหรือบริบทของบริษัทเราเข้าไปเนี่ย มันจะตัดสินใจผิดพลาดนะครับ แล้วบอกเลยว่า NotebookLM เนี่ยไม่เดานะครับ ทุกคำตอบมีที่มาและการอ้างอิง ว่าเขาเอามาจากเอกสารนั้นไหน มันก็เลยเป็นชื่อหัวข้อว่าเป็นความจริงที่จับต้องได้นะครับ สตูดิโอนี้จะเป็นสตูดิโอที่เป็นเครื่องผลิตเงินของเจ้าของธุรกิจ เปลี่ยนวัตถุดิบให้เป็นผลลัพธ์คือยังไงตัวสตูดิโอตัวนี้หรือ NotebookLM ตัวนี้ทำเป็น Mind Map ได้ทำเป็น Audio Overview ได้ เป็นพอดแคสต์เสียง ฟังตอนขับรถ หรือจะเป็น Strategy Report นะครับ ก็สามารถทำได้ หรือจะเป็น slide Conversion นะครับ เป็นสไลด์ที่เอาไว้ตอบคำถามต่างๆ ของธุรกิจของเรานะครับ ก็สามารถทำได้โดยใช้ NotebookLM นะครับทุกคน และถามว่า Mind Map เนี่ย มันจะมาช่วยอะไรในธุรกิจของเรานะครับทุกคน จะทำให้เห็นภาพรวมของ Business Model ของเราว่าตอนนี้ Business Model ของเราทำอะไรบ้าง ตรวจสอบ Sales Funnel นะครับ Sales Funnel ว่าเราต้องขายอะไร 1 2 3 4 มี lead ไหม Level 1 Level 2 Level 3 จนไปถึง High Ticket นะครับ หรือ Loyalty และก็การวางแผน Product Line ว่าต้องออกตัวไหนก่อน 1 2 3 4 เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาอยู่ใน Business ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ My Business เรามี Product เรามี Finance แล้วแต่ Marketing เราไม่มีนะครับ AI มันก็จะจับได้ว่าตรงเนี้ยมันก็คือ gap หรือช่องว่างของเรา พอเราเห็นช่องว่าง เราเห็นของที่ควรทำต่อ เราเห็นของที่ควรหยุด เราก็จะทำตามในสิ่งนั้นนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเรานะครับ แล้วตัว Strategy Report ล่ะ มันเอามาทำอะไรนะครับ มันคือผู้ช่วยผู้วิเคราะห์ธุรกิจของเรานะครับ ในเรื่องของ Scenario Prompt เช่น สรุป Insight เชิงกลยุทธ์จากข้อมูลทั้งหมดให้หน่อยสิ หรือถ้าเราอยากจะเพิ่มรายได้ 20%เราควรโฟกัสอะไร มันคือที่ปรึกษาทางธุรกิจของเราดีๆ โดยที่มันไม่คิดค่าตัวรายชั่วโมง Insight พวกนี้การที่เราจะไปจ้างนะครับผู้เชี่ยวชาญ Specialist ให้มาวิเคราะห์ให้ มี cost มหาศาลมากนะทุกคน คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะรู้ดีนะครับว่า จ้างที่ปรึกษาทางธุรกิจเนี่ยโดนเท่าไหร่ บางคนก็คิดเป็นรายชั่วโมง บางคนก็คิดเป็นรายโปรเจกต์นะครับ แต่ตัว NotebookLM นี่ทำได้นะฮะ หรือตัวสไลด์นะครับ เพราะว่า document ของเราเนี่ยโอ้โหตัวหนังสือนะครับ เทคเต็มไปหมด แต่เราจะทำยังไงให้ออกมาเป็น present ที่แบบเราสามารถเอาไปคุยกับนักลงทุนได้นะครับ ตัวนี้ผมเอาไปนำเสนอนักลงทุนนะครับ ในเรื่องของสตาร์ทอัพเกี่ยวกับ AI และผลตอบรับค่อนข้างดีมาก แล้วผมก็ทำสไลด์แค่คืนเดียว แค่คืนเดียวจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Google Doc Google Sheet PDF ที่ผมรวมๆไว้เนี่ย ผมโยนเข้าไปเลยทีเดียว แล้วผมมีไอเดียโมเดล Business อันหนึ่ง ผมบอกมันเลยว่าทำสไลด์ Presentation เพื่อเอาไป pitch กับลูกค้าครับ แค่นั้นน้องจัดให้มาเลย แม้กระทั่งสไลด์อันนี้เหมือนกันนะครับ ที่ทุกท่านดูอยู่ ก็ทำจาก NotebookLM อยู่ด้านล่างขวาเห็นไหม มันไม่ใช่แค่เป็น Pitch Deck สำหรับลูกค้าทุกคน มันสามารถเอาไปทำเวิร์กช็อปคอร์สเรียนได้นะครับ training ทีมงานได้นะครับ คือประโยชน์มันเยอะมาก เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้เป็น Presentation นะครับ เดี๋ยวจบคลิปวิดีโอ NotebookLM เนี่ย บอกเลยว่าผมมีของแถมให้อีกตัวหนึ่งที่ทำ Presentation สวยมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไป pitch กับนักลงทุนเหมือนกันนะครับ Audio Overview <laughs> Audio Overview นะครับ NotebookLM สามารถใช้เป็นตัวทำพอดแคสต์ได้นะครับ เวลาที่เรารวบรวมข่าวสารทางธุรกิจหรือธุรกิจของเราอะไรก็ตามทั้งหมดเนาะ เราใช้เวลาให้คุ้มค่าได้นะครับ ก็คือฟังรายงานสรุปตอนขับรถก็ได้ ฟังข่าวสารณปัจจุบันก็ได้ ฟัง insight ธุรกิจแทนพอดแคสต์ก็ยังได้นะครับ เจ้าของธุรกิจไม่มีเวลาอ่าน แต่มีเวลาฟัง ถูกต้องไหมครับ เรื่องของตัวการทำ prompt นะครับ เราจะทำ prompt ยังไงนะครับ ซึ่งมาเลิกสั่งให้สรุป แต่จงสั่งให้ช่วยตัดสินใจ ช่วยสรุปนู่นช่วยสรุปนี่ ไม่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 ลองช่วยตัดสินใจหน่อยว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยจะเลือกซ้ายหรือขวา เพราะเหตุผลอะไร 1 2 3 4 เราจะใช้แบบนี้เลยนะครับ เราจะได้คำตอบเชิงคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ คุณภาพคำถามเท่ากับคุณภาพธุรกิจ อยากให้ทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้นำไปปรับใช้นะครับ ตัวอย่างการ prompt นะครับ ถ้าผมมีเวลาโฟกัสได้ 3 เรื่อง เดือนนี้ควรเป็นเรื่องอะไรครับ เห็นไหม เราจะเห็นเรื่องของการถามที่เป็นเชิงตัดสินใจแหละ อะไรคือ bottleneck ที่ทำให้ธุรกิจของผมโตช้า น้องก็จะวิ่งไปดูแล้ว งบประมาณงานเงินรายงานต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ ส่วนไหนที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้ช้า อะไรที่ทำอยู่แล้วแล้วไม่คุ้ม effort แล้วก็ไม่ควรที่จะทำ มีความเสี่ยงอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ปรับตัวตอนนี้ เริ่มเปิดโลกไหมทุกคน <laughs> วิธีการถามนะครับ use case ที่เราไปเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีก็คือเรื่องของการวางกลยุทธ์นะครับ การทำ content marketing การทำคอร์สเรียนนะครับ การ training น้องๆในทีม หรือการ pitch นักลงทุนหรือลูกค้า เราสามารถใช้ตัว NotebookLM ในการจบได้ทั้งหมดภายในตัวเดียวนะครับ จากที่พูดมาข้างต้น ไม่ต้องไปหา AI ตัวอื่นเลยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราไปสู่เวิร์กช็อปกันนะครับว่ามันมีเทคนิคอะไรยังไง ฟังก์ชันอะไรยังไงของ NotebookLM ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรื่องของการดึงข้อมูลจาก YouTube Channel Channel หนึ่งและเอามาสรุปเป็นเทรนด์ที่จะไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเราได้แบบนี้ดีกว่าไหมทุกคน ซึ่งตอนนี้ทุกคนต้องเตรียมเครื่องมือเลยนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ อย่างแรกเลยพระเอกของเรานะครับ วันนี้ NotebookLM นะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ notebooklm.google นะครับ อ่ะ ลองใช้กันดู หน้าตาของเขาที่เข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เราก็ไป create notebook ได้เลยนะครับ เราไปทำความรู้จักกับฟีเจอร์ต่างๆก่อนดีกว่านะครับ อันดับแรกพอเรา create ได้เนี่ย เขาก็จะถามแล้วว่าจะเอาข้อมูลมาจากไหน จากเว็บไซต์ไหม ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยมีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยก็สามารถใช้เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หรือใครที่มี Google Drive ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือเราจะ Upload ไฟล์ หรือเรามี YouTube ของเราด้วยนะครับ หรือเราจะเป็น Text plain ๆก็ทำได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญคือเขาจะมี 2 โหมดตรงนี้นะครับ จะเป็นโหมดของ Fast Research นะครับ แล้วก็ Deep Research Fast Research ก็ถามทั่วไปแบบตะกี้เลย แต่ถ้า Deep Research เนี่ย เช่น เราต้องการวิเคราะห์ตลาดโลก หรือเราต้องการวิเคราะห์ขนาดสเกลที่ใหญ่ เป็นเหมือนลักษณะเหมือนรายงานอะไรเงี้ย ก็ใช้ Deep Research ได้นะครับ หลังจากนั้นพอเราใส่ไปเนี่ยมีอะไรอีก เราสามารถ add source ทีหลังได้นะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้เรามีอยู่10 ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทของเราเนี่ย เราจะเอาอะไรมาใส่ได้อีกนะครับ ก็ add เพิ่มได้ทีหลังนะครับ จะเป็นเว็บก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญอยู่โซนนี้นะครับ ดูด้านขวาตรงนี้นะครับ ตัวแรกตัวอะไรนะครับ Audio Overview ตะกี้ที่เราพูดกันไปเลยก็คือ ตัวที่จะทำให้ออกมาเป็นเสียงทำพอดแคสต์ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ 2 Video Overview เราสามารถสร้างวิดีโอได้ด้วยนะครับ ซึ่งใช้เวลาระดับหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะสรุปรวมนะครับ หรือจะทำอะไรก็ตามเป็นวิดีโอได้ด้วยนะครับ หรือกระทั่ง Mind Map ตัวนี้นะครับ เด็ดมากตัวนี้ผมชอบมากนะครับ Mind Map สามารถแตกย่อยธุรกิจของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Report อันนี้ก็สำคัญเนาะพอเราได้ตัวเลขมาอะไรมาทุกอย่างเราก็ทำเป็น Report ได้นะครับ หรือจะ Flash Card นะครับสำหรับคนที่ทำคอร์สขายหรืออะไรก็ตามเนี่ย การทำ flash card หรืออะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้น สามารถจำสิ่งต่างๆ ที่เราเผยแพร่ที่เราสอนไปได้ง่ายมาก ตรงนี้เขาจะใช้กับพวกฝั่งเด็ก ต่างชาติหรือเด็กอินเตอร์เรียนกันจะทำ flashcard ชับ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 แล้วก็ทำ quiz นะครับสำหรับสายทำคอร์สนะครับ สายอาจารย์เนี่ยทำ quiz นี่ง่ายมาก โดยที่เราแบบไม่ต้องไปถามหลายขั้นตอนนะครับ ก็เรามีข้อมูลอยู่แล้วนี่นะครับ จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคุณทำ quiz ให้เลยหน่อย จบนะครับทีเดียวอินโฟกราฟิกทุกธุรกิจถ้ามีอินโฟกราฟิกได้นี่คือแบบดีมากสวยมาก เช่น วันนี้วันสำคัญของบริษัทเราผ่านในส่วนไหนตรงไหนยังไงมาแล้วบ้างทำอินโฟกราฟิกเพื่ออธิบายพนักงานองค์กร หรือจะอาจจะเป็นทำโพสต์ลงโซเชียลแพลตฟอร์มก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ slide deck นะครับก็คือสไลด์ Presentation ที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ เป็นสไลด์แบบนั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วน Data Table เนี่ยก็จะทำข้อมูลเป็นตารางนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะไปสร้างอะไรก็ตามเนี่ย อย่างน้อยเราต้องมีข้อมูลก่อนถูกต้องไหมครับ ผมขอนำเสนอตัวนี้นะครับ ผมใช้บ่อยมากนะครับ ผมชอบใช้ให้ AI หรือว่า NotebookLM ตัวเนี้ยไปสรุป YouTube นะครับ พลาดไม่ได้ต้องมี Chrome Extension ตัวนี้นะครับ YouTube to NotebookLM มันคือการที่เราไปสรุปข้อมูลดึงข้อมูลจากตัวช่อง YouTube ช่อง Channel นั้นนะครับ และเอามาสรุปใน NotebookLM ได้ทีเดียวจบ หมายความว่าถ้าเจ้าของธุรกิจคนไหนที่ไม่มีพวก Document ไม่มีพวก Google Doc Google Sheet หรือรายงานต่างๆ รายงานสรุปผลนะครับ ตัวเลขทางธุรกิจไม่เป็นไร แต่มี YouTube งั้นก็หวดเลยครับ เราก็สามารถดึง YouTube ของที่เราพูดไปทั้งหมดได้เนี่ย เอามาสรุปรวมใน NotebookLM ได้นะครับ อันดับแรกเรา add Chrome ก่อนนะครับ ทีนี้เราไป YouTube ที่เราสนใจนะครับ Channel ที่สนใจ กด refresh 1ทีนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้มาแล้วเห็นไหมนะครับ NotebookLM YouTube ช่องนี้คือเป็นช่องที่ผมเอาไว้ติดตามข่าว The Standard เนี่ยเขามีการอัพข้อมูลที่ไวมากนะครับ คือเขาย่อยมาแล้วง่ายมาก แล้วก็ชอบเฮียวิทนะครับ <laughs> โอเคอ่ะเรากดปุ่ม NotebookLM ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ create NotebookLM นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะไปดึงข้อมูลของ Channel ของ The Standard ทั้งหมดเลยนะครับ สูงสุดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จะอยู่ประมาณที่ 50 ซอสนะครับ นี่เขาก็จะไปดึงมาหมดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเนาะให้เขาเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ซึ่ง limit ของเขาเนี่ย ตอนนี้คือการที่ถ้าสมมุติเราดึงมาทั้งหมดเนี่ย และเป็นคลิปที่มีวิดีโอมีความยาวเนี่ย เป็นหลักแบบเกือบชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีการ error นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสร้างแยกเฉพาะอันเดียวๆนะครับ ก็สามารถทำได้ อย่างอันนี้เนาะ ก็คลิปเกือบชั่วโมงเหมือนกัน ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ผมก็จะเลือกสักคลิปวิดีโอหนึ่งที่จะเอามาให้ NotebookLM เนี่ย เอาไปจัดการต่อนะครับว่าเราสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับ อิหร่านลุกเป็นไฟจากการประท้วงใหญ่สู่เกมแทรกแซงของสหรัฐอเมริกาทรัมป์มีแผนอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านก็อาจจะใช้เป็นตัวคลิปวิดีโอของช่องของทุกท่านเองนะครับ ก็สามารถทำได้ ผมก็เลยบอกว่าอยากรู้ว่าทรัมป์ มีการตัดสินใจยังไง บ้าง และเราเป็นเจ้าของธุรกิจ ส่งออก ต่างประเทศต้องปรับ ตัวอย่างไรไหมถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่สงบ อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ relate กับธุรกิจของเราเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเคสที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าเขาจะมีการใช้ข้อความจากตัว YouTube คลิปวิดีโอนั้นเข้ามาเป็น อ้างอิงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะบอกเลยว่าเขาจะดึงอ้างอิงมาจากส่วนไหนบ้าง 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ถ้าส่งผลกระทบจากที่ไทยจะเป็นยังไงเขาก็จะบอกมานะครับ แนวทางในการปรับตัวเขาก็จะบอกเลยว่าต้องติดตามนโยบายนู่นนี่นั่น ซึ่งทุกอย่างจะ relate กับสิ่งที่ไปดึงมาจากคลิปวิดีโอนั้นหมดเลย เห็นไหมครับทุกคน ทีนี้ผมบอกว่าผมอยากให้เขาทำเป็นพอดแคสต์เสียงนะครับ ผมก็กด Audio Overview นะครับ จริงๆแล้วในตัว Audio Overview เนี่ยสามารถปรับแต่งได้ด้วยว่าเราอยากจะให้เขา deep dive ไหม ให้เขาบีฟไหม หรือว่า ทำในแบบเป็นดีเบตอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เลือกเป็นภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้ครับ เขาก็จะได้ทำเสียงออกมาเป็นภาษาไทย จะเป็นแบบสั้นหรือปกตินะครับบีฟไหมว่า episode นี้ควรที่จะโฟกัสไปที่ส่วนไหนนะครับ เราก็สามารถทำ task ทิ้งไว้ได้ เหมือนกันนะครับ ตัววิดีโอ overview นะครับ ขอเป็นภาษาไทยเหมือนกัน อธิบายมาว่าแบบแต่ละอันคืออะไรยังไงนะครับ ขอแบบไว้บอร์ดแล้วกันนะครับ generate ออกมานะครับ mind map นะครับ กดเลยนะครับ ไม่มีบีฟตัวนี้ แล้วก็ report นะครับ เอาเป็นแบบ style block นะครับ แล้วก็ทำ flashcard ให้หน่อยนะครับ ขอแบบง่ายๆนะครับ สามารถเอาไป ให้คนอื่นดูและเข้าใจตามเราได้นะครับ Standard ปกติไม่มีอะไร create นะครับ แล้วก็ quiz นะครับทำเป็นคำถามนะครับ ง่ายๆ สั้นๆนะครับ infographic นะครับ เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับ สไลด์นะครับ ภาษาไทยเหมือนกัน เลือกสไตล์ได้นะครับ เป็น present นะครับ กด generate ไป data table ทำอะไรได้บ้างนะครับ ภาษาไทย generate ระหว่างนี้เราก็รอ task งานเสร็จนะครับ มันก็จะมีอันที่ทำ task เสร็จแล้วนะครับ ไม่หมุนแล้ว เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ เรามาดูกันว่า mind map เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ mind map เขาทำออกมาดีมากว่า Iran Crisis and US Intervention นะครับ มีอะไรออกมาบ้างแต่ละหัวข้อ Internal นะครับ เจออะไรบ้าง Economic นะครับต่างๆ เราสามารถแยกย่อยออกได้เยอะเลยครับ บอกเลยว่าเด็ดมากฟีเจอร์นี้นะครับ เอาไปใช้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับผมทำให้เราเห็นว่าโดยรวมแล้วใหญ่ๆเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็ Insight ลึกลงไปเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมชอบฟีเจอร์นี้มาก Mind Map นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเป็นบล็อกนะครับ ก็เหมือนเป็นการเขียนบล็อกเลยว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วเราก็เอาไปก๊อปแปะวางได้เลยนะครับ อันนี้คืออินโฟกราฟิกนะครับ สุดยอดมากนะฮะ เป็นยังไงนะครับ ทีเดียวรู้เรื่องนะฮะ <laughs> เวอร์มาก เวอร์จริงครับทุกคน ผมบอกเลย ตัว NotebookLM หรือจะทำตอบคำถามเนี่ยครับ สามารถเอาไปให้เด็กๆนักเรียนหรือว่า training ในทีมได้นะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไง มี hint บอกด้วยนะครับผม ทำเสร็จก็กด next ไปได้เลยนะครับเขาจะอธิบายด้วยว่าเพราะอะไรนะครับ หรือจะเป็น flashcard นะครับ flashcard ก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ ข้างในเขาก็จะบอกเราสามารถ explain ได้ว่าทำไมถึงต้องตอบเป็นอันนี้อะไรอย่างนี้ครับ อธิบายมาส่วนของช่องแชทนี้ด้วยนะครับ คือ NotebookLM เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่อเนกประสงค์มากแล้วผมก็ชอบใช้มากนะครับทุกคน หลังจากที่เราได้ไฟล์ทั้งหมดมาแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้คืออะไรนะครับ โอ้อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ สุดจัด
ตอนนี้อิหร่านกำลังลุกเป็นไฟเลยครับ จากการประท้วงเรื่องปัญหาปากท้องธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่ามันบานปลายไปไกลมากจนถึงขั้นที่สหรัฐอเมริกาขู่ว่าจะใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซง
เป็นไงครับทุกคนสุดยอดไหมคลิปวิดีโอของเขานี่ก็คือใช้ AI ในการทำหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการรวมข่าวนะครับ สุดยอดมากนะฮะ หรือจะฟังเป็นพอดแคสต์นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ถ้าใครตามข่าวต่างประเทศอยู่ คงจะเห็นภาพความรุนแรงจากการประท้วงในอิหร่านนะครับ
คือทุกอย่างจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับพอดแคสต์อย่างเงี้ย17 นาทีนะครับ ใช้เวลา generate นานสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวสไลด์ครับเป็นไง จัดเต็มมากครับ จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะครับ ทุกคนใช้ AI ในการทำหมดเลยนะครับ และทุกคนว่าสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างของตัวเอง คอมเมนต์มาใต้ที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ คือสุดยอดจริงๆ ผมเห็นแล้วแบบขนลุกทุกวันนี้ AI มันไปขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าใช้ AI แบบนี้เป็นในเชิงธุรกิจนะครับ NotebookLM นี่คือ the best of two นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้prompt โหดๆนะครับ อยากจะได้ Presentation สไลด์นะครับ ตอนต้นคลิปก็สามารถเข้ามาร่วม Community กับเราได้นะครับ ในตัว Community AI พารวย Plus ซึ่งในนี้ก็จะมี Classroom นะครับ ที่เก็บเรื่องของ Material คลิปวิดีโอนี้ทุกอย่างไว้หมดเลยนะครับ รวมถึง Playbook สำหรับ CEO Business นะครับสำหรับ NotebookLM บอกไว้หมดเลยว่าธุรกิจออนไลน์แบบไหนนะครับ Coach Coach Creator นะครับ หรือแม้กระทั่งนายหน้าธุรกิจประกันทุกอย่างก็จะมีสูตรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เป็น template ต่างๆนะครับ สามารถเข้ามาร่วมที่ตัว Community AI พารวย Plus นี้ได้นะครับ ของแถมนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ นี่ขนาดคลิปฟรียังมีของแถมขนาดนี้นะครับ ในตัว Community จะขนาดไหนนะครับทุกคน AI ตัวนี้จะเป็นตัว AI ทำสไลด์อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ NotebookLM นะครับ แต่ชื่อว่า Gamma.app ตัวนี้ทำสไลด์ Presentation ก็สวยไม่แพ้กันแล้วก็ไวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำสไลด์ Presentation หนึ่งให้ดูนะครับ จากข้อมูลนี้เนาะเราก็ขอตรงๆกับเขาไปเลยนะครับ เขาก็จะให้มาแล้วนะครับ และทีนี้เราก็รอเขา generate 10 10 สไลด์นะครับ ถามว่าทำไม 10 สไลด์ เพราะว่าตัว gamma.app ของเราเนี่ย AI ทำสไลด์เนี่ย จะสำหรับฟรีนะครับทำได้ 10 สไลด์ แต่ลองดูก่อนนะครับว่าเขาทำได้ performance ขนาดไหน ผมก็ sign in ด้วย Google ไปก่อนนะครับ เราก็ตอบไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไร personal use ตอบมั่วๆได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ตอบไปได้เลยครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ ทีนี้เราก็กด generate ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาข้อความตรงนั้นมาแปะไว้ตรงนี้เลย ลบส่วนหัวหน่อยเนาะ จึ๊บ เราจะทำเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงนี้ ก็กดภาษาไทยนะครับ default นะครับ 16:9 เป็นคลาสสิกปกติไม่มีอะไรกด edit prompt นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกธีมแล้วว่าผมอยากได้ธีมแบบไหน lavender นะครับ แล้วก็รูปภาพสไตล์แบบ line art นะครับ ผมชอบสไตล์นี้ หลังจากนั้นเราก็กด generate ได้เลยนะครับ เขาจะให้ฟรี 400 เครดิตเนาะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เขาทำให้ถึงขนาดนี้แบบสุดยอดนะ ทีเดียวเลย Lavender นะครับ แล้วก็สไตล์แบบลายๆนะ เป็นลายเส้นนะครับ โอ้ พร้อมนะครับ Export เป็น PDF หรือเป็น Presentation เอาไปนำเสนอนักลงทุนจบเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอแชร์ความรู้เกี่ยวกับ NotebookLM แล้วก็เจ้าของธุรกิจเป็น C level นะครับ ต่างๆที่อยากจะใช้ AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ trick ต่างๆนะครับ หรืออยากจะสร้างระบบให้กับตัวองค์กรเองเนี่ย ก็สามารถตามมาที่ Community AI พารวย Plus นี้ได้เลยนะครับ ใน Community นี้จะมีการอัปเดตตลอดในทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน